ของเรา ที่มีจุดเริ่มต้นจากแรงกายแรงใจและหยาดเหงื่อของเกษตรกรไทยนะครับ เพราะเราเชื่อมั่นว่าเกษตรกรไม่ใช่เป็นเพียงผู้ส่งวัตถุดิบเข้าสู่ระบบธุรกิจเศรษฐกิจนะครับ แต่เป็นหุ้นส่วนสำคัญของอนาคตประเทศชาตินะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมา พี ซี อี ดำเนินธุรกิจในอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มแบบครบวงจรนะครับ ตั้งแต่รับซื้อผลปาล์มสดนะครับจากสวนเข้าสู่กระบวนการผลิตน้ำมันน้ำมันปาล์มดิบนะครับ น้ำมันปาล์มบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ต่อยอดไปถึงผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่มนะครับ เช่นน้ำมันโอเลอีนนะครับ ไบโอดีเซลนะครับและซึ่งบริษัท พี ซี อี เนี่ยไม่ใช่แค่รับซื้อผลปาล์มเท่านั้นนะครับ แต่เป็นการร่วมกันสร้างนะครับ ระบบที่มั่นคงมีมาตรฐานโปร่งใสนะครับ แล้วก็เป็นธรรม เราลงพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะฟังเสียงของเกษตรกรทุกคนนะครับ พยายามที่จะพัฒนาวิธีการรับผลผลิตนะครับ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เราได้มีการนำมาตรฐาน อาร์ เอส พี โอ นะครับ และ ไอ เอส ซี ซี เข้ามาเพื่อให้ผลผลิตของเกษตรกรเนี่ยได้การยอมรับนะครับจากเวทีสากลนะครับ พี ซี อี พร้อมจับมือกับหน่วยงานภาครัฐนะครับ ทุกหน่วยนะครับ เพื่อร่วมกันพัฒนาเทคโนโลยีหรือสิ่งที่ทางเกษตรกรเนี่ยจำเป็นต้องมีนะครับ เพื่อลดต้นทุนนะครับ เพิ่มมูลค่าและยกระดับคุณภาพชีวิตนะครับ ท้ายสุด